มาลัยช่วยคนตาบอดหน่อยครับพวงละยี่สิบครับ มาลัยไหมครับ มาลัยไหมครับ มาลัยไหมครับ
วันนี้มาขายเช้าจังเลยนะครับ เดี๋ยวผมซื้อมาลัยสองพวงครับ
ครับคุณลุงเอาสองพวงนะครับ
ครับ
เอาแบบไหนดีครับ
อ่าเป็นดอกดาวเรืองนี่ก็ได้
อ่า คุณลุงช่วยใส่ให้ผมหน่อยครับ
ครับ อ่านี่ตังนะครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณนะ
ครับ
แล้วก็ขอให้ขายได้ดี เดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่นะ
ครับขอบคุณนะครับ มาลัยครับมาลัยพวงละยี่สิบครับพวงละยี่สิบ
นี่ตามองไม่เห็นแล้วหูยังหนวกอีกหรือไงฮะฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าที่ตรงเนี้ยห้ามขายฉันขายได้คนเดียว
แต่เจ๊ครับผมมาขายตรงนี้ก่อนเจ๊นะครับ
นี่แกหาว่าฉันมาแย่งที่ขายของแกหรือไงฮะรีบไสหัวไปเลยไปขืนแกอยู่อย่างเงี้ยก็แย่งลูกค้าฉันหมดออกให้ออกไปออกไปออกไป
โอ๊ยเจ๊โอ๊ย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  เจ๊ฉันเจ็บนะ
เจ็บก็รีบลุกไปสิถ้าแกไม่รีบไปนะฉันจะเอาพวงมาลัยแกไปทิ้งให้หมดเลยรีบไปเลย เสียเวลาฉันขายของอ้าวไปเลย นี่ รองเท้าแกเอาไปด้วย เกะกะ นี่จ้ายี่สิบบาทจ้ะพี่รูปหล่อขอบคุณนะจ๊ะ อุ้ย อุ้ยพวงมาลัยสวยๆจ้า สวยก็ของไอ้คนเก่าขายอีกนะจ๊ะพวงมาลัยสวยๆจ้า อุ้ยวันนี้ไม่มีคู่แข่งแล้วดีจังเลยสบายหูสบายตาอ่าสวัสดีจ้าลุงจ๋า รับพวงมาลัยกี่พวงดีจ้า
เออ ผมไม่ได้จะมาซื้อหรอกครับผมแค่จะมาถามว่า ผู้ชายตาบอดที่เขานั่งขายอยู่ตรงเนี้ย วันนี้เขาไม่มาขายแล้วครับ
อ๋อไอในบอร์ดนั่นน่ะเหรอ มันไม่มาขายที่นี่แล้วฉันไล่มันไปขายที่อื่นแล้ว
ฮะ เจ๊ไล่ไปขายที่อื่นเหรอ เจ๊ทำแบบนั้นได้ยังไงอะ แต่เขาขายที่นี่มานานแล้วนะ
เอ้าทำไมจะไม่ได้ล่ะถ้าเกิดมันขายอยู่ที่นี่มันก็แย่งลูกค้าฉันนะสิ
โอ้โหเจ๊นี่ใจแคบจริงๆ คนทำอาชีพเดียวกันแท้ๆไปไล่เขาได้ยังไงอะ
เอ้าอีตาลุงด่าฉันแล้วไม่เดินหนีอย่างนี้ได้ยังไงฮะกลับมาฉันด่าคืนก่อน อะไรวะ สนใจ พวงมาลัยสวยๆจ้าพวงมาลัยสวยๆ
เป็นคนยังไงกันนะ กับคนตาบอดมองไม่เห็น ยังทำกับเขาได้
พวงมาลัยไหมครับพวงมาลัย
อ้าวนายคนนั้น มานั่งขายอยู่ตรงนี้นี่เอง นายย้ายมาขายตรงนี้นี่เองลุงตามหาซะทั่วเลย
อ้าวคุณลุงนั่นเองผมขอโทษนะครับที่ผมไม่ได้บอกแล้วผมก็ย้ายมาขายตรงนี้
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ทำไมไม่ขายที่เดิมล่ะ
อ๋อ เอ่อ ผมเบื่อที่เดิมอะครับก็ลองมาขายตรงนี้ดูเผื่อว่ามันจะขายดีขึ้น
แน่ใจเหรอ ไม่ใช่มีปัญหากับแม่ค้าร้านข้างๆหรือเปล่า
เอ่อ โอ้ยอย่าไปโทษแม่ค้าเลยลุง คนเราก็ต้องทำมาหากินทุกคนแหละใครๆก็อยากจะนั่งขายตรงที่มันมีคนเยอะๆลุง ว่าแต่วันนี้ลุงจะเอากี่พวงดีล่ะ
เอาสองพวงเหมือนเดิมนะ
สองพวงนะลุง
อ่ะ
ลุงเลือกให้ผมหน่อยครับ
อ้าว ดอกกุหลาบบ้างนะนี่ โอ้สองพวง นี่นี่ตังนะตังนะ
ขอบคุณครับ
ลุงไปก่อนนะ
ขอบคุณครับ ขายได้เจ้าแรกเลย พวงมาลัยไหมครับพวงมาลัย พวงมาลัย
อุ้ยวันนี้เฮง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 มันเป็นวันของฉันจริงๆเลยขายหมดเกลี้ยงเลยอะ
ขายดีแบบเนี้ย คงได้เงินเยอะเลยอะสิ
นี่ แกมาทำอะไรอะ เราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนะ หรือหรือว่าแกจะมาขอเงินฉัน
เมียในช่างแสนรู้จริงๆเลยนะ ในเมื่อรู้แล้วเนี่ย ก็เอาเงินมาให้ฉันสักห้าพันดิ
ไอ้บ้าแกคิดว่าฉันโง่แล้วไงฮะฉันไม่ให้แกหรอกแกมาทางไหนเนี่ยแกกลับไปทางนั้นเลยไป
ได้ ขอดีๆไม่ให้เนี่ย เข้าไปเอาเองก็ได้ปะ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยปล่อยแล้วไงฉันไม่ให้เอามานี่
เอาไป บอกให้ปล่อยไง
ไม่
แกนั่นแหละที่ต้องปล่อยอ่ะ
เฮ้ย
ถ้าไม่อยากเจ็บตัวก็ปล่อยก็เอากระเป๋านี่
นายบอดนายบอดช่วยด้วยช่วยกระชากระเป๋า
ฮะ ฮะ
เอ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
ตรงนั้นแหละ
โอ๊ย
ตรงนั้นแหละ
โอ๊ยโอ๊ยนี่นี่กล้าทำกับฉันแบบนี้เหรอวะฮะ
หยุด ถ้าไม่หยุดคุณโดนติดคุกแน่
แล้วลุงมายุ่งอะไรด้วยฮะ อยากเจ็บตัวอีกคนไง
ถ้าอยากติดคุกก็เอาสิ เอาเลย พยานก็มีนะ อ่ะใครก็ได้ ช่วยโทรเรียกตำรวจที
ถ่ายคลิปด้วยเหรอเนี่ย ไปลงโซเชียลแน่ๆเลย
ใช่
เออหยุดก็ได้ พวกแกทุกคนระวังตัวไว้เลยนะ ฉันมาเอาคืนแน่
ไป เจ๊เป็นอะไรเปล่าครับ
อืมฉันไม่เป็นไรหรอกจ้ะว่าแต่ดูนายบอดเถอะพาไปโรงพยาบาลที
มาช่วยกัน ไปไปโรงพยาบาล
นี่ นายอย่าเพิ่งไปสิ
มีอะไรเหรอเจ๊
ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
มีเรื่องอะไรเหรอ
เอ่อฉันน่ะจะบอกนายว่านายอ่ะไม่ต้องไปขายของตรงสะพานหลังตลาดแล้วนะกลับมาขายที่เดิมแล้วกัน
อ้าว แล้วเจ๊ไม่กลัวว่าผมจะแย่งลูกค้าเหรอ
ฮึไม่กลัวหรอกฉันน่ะเปลี่ยนมาขายน้ำแล้ว แล้วก็ขอโทษด้วยนะที่เคยพูดไม่ดีกับนายอ่ะแล้วก็ขอบใจนายมากนะที่วันนั้นช่วยฉัน
ไม่เป็นไรหรอก คนทำอาชีพเดียวกันน่ะฉันเข้าใจ
ก็จริงเราทำอาชีพเดียวกันน่ะควรที่จะช่วยเหลือกันมากกว่าที่จะมาทะเลาะกันจริงไหม งั้นต่อไปนี้นายมีอะไรฉันช่วยนายบอกฉันได้ทุกเรื่องเลยนะ
ขอบใจนะ
นี่ฉันซื้อโต๊ะกับเก้าอี้มาให้นายใหม่ด้วยนะนายอ่ะจะได้ไม่ต้องไปนั่งขายบนพื้นไงยืนรอตรงนี้แป๊บเดียวนะเดี๋ยวฉันจัดโต๊ะให้ นี่ จะได้ขายสบายสบาย มามาเดี๋ยวฉันจูงมือ ค่อยๆเดินค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมานะ เออเออโอเค นี่นี่นี่มามาอ้อมมา เออระวังชนนะระวังชน อ่ะอ่ะอยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงนี้ก่อนนี่นี่เดี๋ยวฉันจัดให้เอาเอานี่มา เอาเสื่อมา นี่ไว้ตรงนี้ อ่ะค่อยๆนะค่อยๆมาค่อยๆนั่ง เออนี่จะได้นั่งขายสบายๆ
อืม
เออดีไหมให้เมื่อเดี๋ยวฉันจะช่วยจัดพวงมาลัยให้
ขอบใจนะ
<laughs> จ้า น้ำจ้าน้ำ
พวงมาลัยครับ
อ้าว นี่นายกลับมาขายที่เดิมแล้วเหรอ เมื่อกี้เดินไปที่สะพานหลังตลาดมาถึงว่าไม่เจอ
อ้าวคุณลุง สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดี
ใช่ครับคุณลุง ผมย้ายมาขายข้างๆร้านเจเขาแล้วครับ
เออฉันน่ะต้องขอบคุณคุณลุงมากเลยนะจ๊ะที่วันนั้นช่วยฉันไว้แล้วก็ต้องขอโทษสำหรับเรื่องที่ผ่านมาด้วยนะคะ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกครับผมไม่ได้โกรธอะไรหรอก คนเรา ก็มีผิดพลาดกันทั้งนั้นแหละ อยู่ที่ว่าใครจะคิดได้เมื่อไหร่เท่านั้นนะ
<laughs> ตอนนี้ฉันรู้แล้วล่ะค่ะว่าฉันไม่ควรทำนิสัยแบบนี้กับคนอื่นยิ่งทำอาชีพเดียวกันแล้วเขาก็มองไม่เห็นด้วยฉันควรที่จะช่วยเหลือเขามากกว่าค่ะ
อืม เจ๊คิดได้อย่างนั้นนะก็ดีแล้ว ถ้าอย่างนั้นวันนี้ ผมเหมาน้ำร้านเจ๊แล้วก็พวงมาลัยของนายด้วยทั้งหมดเลยนะ
โอ้โห
โอ้จริงเหรอครับ
ถือว่าผมประเดิมให้วันต่อไปจะได้ขายดีๆ
โอ้โหดีจังเลยนะครับงั้นเดี๋ยววันนี้ผมแถมให้เยอะๆเลยครับ
อ่าดีมากขอบคุณครับ
งั้นเดี๋ยววันนี้ฉันลดให้เป็นพิเศษเลยค่ะ
โอ้ดีมากเลยครับมามามา